เรียนเพลตเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายเยอรมนีสื่อกีฬาของเยอรมนีระบุแมนยูไนเต็ดเปิดฉากถกกับตัวแทนของเจเรมี่ฟริมปงแบ็กขวาเลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยและการเจรจารอบแรกก็ได้บทสรุปที่ดีด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มการเจรจากับทีมตัวแทนของเจเรมี่ฟริมปงแบ็กขวาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเกี่ยวกับความเป็นไปได้เกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วตามการเปิดเผยของฟลอเรียน เพล็ทเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายเยอรมนีสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวฟริมปงมาพักใหญ่แล้ว หลังจากที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของพวกเขาถูกใจฝีเท้าของแข้งรายนี้มากๆเพียงแต่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีเงื่อนไขที่จะเป็นใจในการดึงแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีมาร่วมทัพได้ทั้งนี้เพลตเทนเบิร์กบอกด้วยว่าการเจรจารอบแรกถือว่าจบลงด้วยดีสำหรับทั้งแมนยูไนเต็ดและตัวแทนของฟริมปงโดยถึงแม้แข้งชาวดัตจะยังเหลือสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่ากันว่าเขาพร้อมที่จะย้ายทีมหลังจบซีซั่นนี้เหมือนกัน เป็นที่เชื่อกันว่าเลเวอร์คูเซ่นต้องการเงินราว สี่สิบ ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพื่อเป็นค่าตัวของฟริมปง ซึ่งมันจะทำให้นี่เป็นดีลที่ทำกำไรให้พวกเขาได้เยอะมากๆ หลัดงอจากห้างขายยา เคยจ่ายเงินไป สิบเอ็ด ล้านยูโร ประมาณ สี่ร้อยเจ็ด ล้านบาท ในตอนที่เอาฟริมปงมาจากเซลติกเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้กรุณาไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ